Test ให้ก่อนส่งนะครับ อันนี้คือ ARP เก้า G N G นะครับ ใส่แกนท้ายแล้วก็ใส่ท้ายแต่ง แล้วก็กิ๊บมอเตอร์เป็น พี ที เอส นะครับอย่างดี แต่งกิ๊บนิดหน่อยเพื่อให้ใส่ได้นะครับ ข้างใน นี่นะครับงาน อันนี้ติดสกอตเทปไว้ไม่งั้นตรงนี้มันถลอกนะครับ ถ้าตั้งแล้วมันชอบถลอก งานก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง test ใส่แบตแล้วก็ยิงให้ดูนะครับ ก็ดึงด้านหลังนะครับ ดึงช่วงบนดันออกแล้วก็สไลด์ได้อย่างนี้นะครับ แบตใช้เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ข้างในก็จะมี มี MOSFET อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ เป็นสองชิ้นนะครับ เวลานั้นผมก็แบตใส่ลงไปในแกน ขออนุญาตนั่ง เอาแบตใส่ลงไปในแกน อย่างนี้นะ ให้มันจมลงไปแล้วก็เสียบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็จัดสายประมาณนี้ สายมันจะรุงรังหน่อยนะครับ เพราะ G N G MOSFET มันใหญ่ แล้วก็สวมไปอย่างนี้นะครับ สวมไปอย่างนี้เลย แล้วก็ดึงตัวบนเหมือนเดิม กดลง มันก็จะชนสายไฟนะครับ มันก็ตามระยะไหล่พอดี อย่างนี้นะ ถ้าเข้าไปลึกมันจะชน มันก็ได้ประมาณนี้ สุดพอดีนะ อ่ะ มันได้สองระดับ หนึ่ง แล้วก็สองก็สุดนะครับ ลึกกว่านี้ไม่ได้นะครับ โอเค เราลองเทส อ่ะ ลืมไป มันไม่ได้ตัวตัดการทำงาน ไม่ต้องกดข้างใน ยิงได้เลย อันนี้เสียงมันนะครับ ดังมาก โอเค ออโต้นิดหนึ่ง อ๋อ นี่มัน safe โอเค แล้วก็อันนี้ dot นะครับ Vector Optic ถ่ายกล้องหน้าจะเบลอๆหน่อยนะ เอ่อ ศูนย์หน้าหลังเป็น บี เอฟ สี่ กดแล้วเด้ง เป็นพลาสติก อย่างนี้ เนี่ยนี้เป็นงานเลียนแบบ Stark Industry ข้างในไม่มีอะไรโบโบ นี้ โอเค ประมาณนี้ โอเคนะครับ